คณะคปภ.นะคะได้มีการมาเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดราชบุรีที่ศูนย์พักพิงในจังหวัดราชบุรีค่ะ ดร.วงศักดิ์สวัสดิ์พานิชผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์อดีตผู้อำนวยการสำนักงานกองสลากพร้อมคณะกรรมการจากศปภ.ได้ลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีเพื่อพบปะและมอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ศูนย์พักพิงวัดหนองโพอำเภอโพธารามซึ่งมียอดผู้อพยพจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบหก คนและเป็นสถานที่ประกอบครัวพระราชทานกลุ่มแม่บ้านงานครัวประจำโครงการสายรักแห่งครอบครัวในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งจะทำข้าวกล่องวันละ สามพัน กล่องเพื่อส่งให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย โดยผู้ประกอบการข้าวตราฉัตรได้นำข้าวสารมามอบให้กับผู้ที่พักพิงณวัดหนองโพจนกว่าสถานการณ์น้ำจะลดลงผู้ประสบภัยกลับบ้านเรียบร้อยซึ่งคณะคปภ.ได้พูดคุยให้กำลังใจและดูสภาพความเป็นอยู่ของผู้ประสบภัยพร้อมทั้งกล่าวว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีห่วงใยและจะทำงานช่วยเหลือเต็มที่หลังจากนั้นคณะกรรมการศปภ.ได้เดินทางไปพบปะผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ศูนย์พักพิงค่ายหลวงบ้านไร่อำเภอโพธารามและศูนย์มิสซังคาทอลิกราชบุรีอำเภอจอมบึงราชบุรี นอกจากนี้นางสาวคริสตี้กิฟสันนักร้องลูกทุ่งชื่อดังซึ่งเดินทางมามอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย
ครับ เจ้าที่ครับนักเรียนครับช่วยบริถุงยางชีพนะครับจะได้มอบถุงยางชีพให้กับพี่น้องเรานะครับ ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีนะครับกำลังและเยี่ยมชมศูนย์ ข้าวสารที่จะใช้ประกอบอาหารให้กับพี่น้อง